PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Acer Explore Beyond Limits สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ กับบรรยากาศสบายๆค่ะ และเรื่องราวที่เราจะมารับฟังมุมมองนะคะ รับฟังทัศนะจากอาจารย์สมพรธีระโรจนพงศ์ค่ะ กับหัวข้อวันนี้ค่ะ ที่เขาบอกว่าเราไม่กล้าเปลี่ยนก็จะไม่เห็นโอกาสนะคะ
ใช่
มีหลายๆประเด็นค่ะ ที่เราเคยพูดคุยกันในรายการ Satanswer ก็ดีนะคะ
ใช่
ว่าคนเราเนี่ยจะอยู่รอดได้ไม่ใช่ว่าเราแข็งแรงหรือว่าแข็งแกร่งกว่าใครนะคะ
ครับ
แต่นั่นเพราะเป็นการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงมากกว่า
ใช่ ใช่
และการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ
ใช่
วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาฟังมุมมองของอาจารย์บ้างนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา
ใช่ครับ
และเราซึ่งก็เคยชินกับกิจวัตรเคยชินกับสิ่งที่ทำและมันก็ทำให้เรามีความสุข และก็สามารถที่จะเติบโตและอยู่รอดได้เนี่ย
ครับ
มันไม่เพียงพอเหรอทำไมเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆขณะด้วยอะค่ะอาจารย์
ครับมันเริ่มต้นจาก สัญชาตญาณก่อน
ค่ะ
ย้อนกลับไปแล้วก็ดูเรื่องของว่าไดโนเสาร์เนี่ย พอเขาเปลี่ยนแปลงตามสภาพ
ค่ะ
ภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงของโลกไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็สูญพันธุ์ไป
ใช่
แต่สัตว์ในยุคไดโนเสาร์เนี่ย มีไหมจากยุคไดโนเสาร์มาถึงวันนี้ยังมีเหลืออยู่ไหมก็ยังมีเหลืออยู่
ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะทำไมไดโนเสาร์จึงตาย
อืม
แล้วสัตว์บางประเภทที่อยู่ในยุคไดโนเสาร์ จึงอยู่ได้
ค่ะ
ก็เพราะว่าเขาปรับตัวได้กับ สิ่งที่บรรยากาศเปลี่ยนแปลงนี่พูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ยิ่งใหญ่ของโลกเลยนะ
ค่ะ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลาหัวข้อเกริ่นนำของน้องนิกก็คือว่า ย้อนลงมาคือย่อยมาคือคน
ใช่ค่ะ
ทำไมคนถึงไม่กล้าไม่ใช่กล้าไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือไม่อยากเปลี่ยนแปลง
เหมือนกับเคยชินกับสิ่งที่ตัวเองเป็น รู้สึกว่าเนี่ยมันสบายแล้วอยู่ใน comfort zone ตลอดเวลา
ใช่
พอการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกต่อต้านไว้ก่อนอะไรฉันต้องเปลี่ยนแล้วเหรอ
ครับ
อะไรฉันจะต้องแบบว่าแตกต่างไปจากเดิมหรืออย่างไรมันจะดีหรือมันจะร้าย
ครับ
อันนี้ก็ยังไม่รู้ แต่คือตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าโหถ้ามันเปลี่ยนแล้วฉันจะต้องแบบว่าแตกต่างจากเดิมเนี่ยฉันรู้สึกรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ กลับมาก็คือว่าถ้าในกรณีที่ ที่เขาพูดอย่างเงี้ยเคยน้องนี่เคยได้ยินไหม ไม่เสียไม่ต้องซ่อม
ไม่เสียไม่ต้องซ่อมค่ะ
ไม่เสียอย่าไปซ่อม
อ่าฮะอ่าฮะ
ถูกต้องไหมไม่เสียก็อย่าไปซ่อมทีนี้เราก็ใช้หลักเดียวกันคือตรงที่ว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราอยู่ตรงนี้ก็สบายดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนไปตรงนู้นมันจะดีหรือเปล่า
อืม
ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย คือเวลาเราคิดเนี่ยเราคิดบวกหรือคิดลบนะ
คิดลบค่ะ
ส่วนใหญ่คิดลบ
ใช่
เวลาเราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็คิดถึง สิ่งที่จะเจอก่อน
ใช่วิตกกังวลว่าปัญหามันคืออะไร
วิตกกังวลไปก่อนข้างหน้ามันคืออะไรมันเป็นยังไงถ้าเปลี่ยนไปแล้วถ้ามันไม่ดีจะทำยังไง
ค่ะ อืม
เอ๊ะตรงที่เราอยู่เนี่ยมันก็ยังดีอยู่นะ
แต่ไม่ถูกเหรอคะอาจารย์คะในมุมที่บอกว่าโอเคในการคิดลบเนี่ยมันก็เป็นสิ่งดีที่เราจะต้องระมัดระวังมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้องการคิดลบเนี่ยมันช่วยมันเหมือนกับสัตว์เนี่ยเอาอย่างนี้สัตว์คิดลบถึงอยู่รอดนะ
ค่ะ
สังเกตไหมว่าสัตว์ทุกตัวเลยเนี่ยที่เป็นสัตว์ที่ถูกล่านะที่เป็นเหยื่อเนี่ยคิดลบอยู่แล้ว
จะต้องหวาดระแวงจะต้องระวังตัวตลอดเวลา
ก็ตลอดเวลาเลย
อา
ว่าอะไรที่จะมาทำมาหาเขาเขาระแวดระวัง
ค่ะ อืม
เหมือนกันมนุษย์จริงๆเนี่ยเป็นสัตว์ทั้งผู้ล่าและผู้ถูก
ผู้ถูกล่าค่ะ
จริงๆโดยเผ่าพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นผู้ถูกล่านะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยอ่อนแอกว่าสัตว์ชนิดใดๆเราไม่ได้เป็นห่วงโซ่สูงสุดนะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ติดไอ้เผ่าพันธุ์เนี่ยมาแล้วติดความรู้สึกนี้มาตั้งแต่สมัย
อืม
ไหนต่อสมัยไหนแล้ว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าเมื่ออันนี้ไปอีกอันหนึ่งเนี่ยถ้ามันไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยเราจะกลัวไว้ก่อน
ค่ะ
จนถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราถึงจะยอม
ถึงจะสู้
เอาอย่างนี้
ค่ะ
คนผ่าตัดเนี่ย นี่น้องนี่กลัวผ่าตัดไหม
กลัวค่ะ
กลัวไหมจะให้ผ่าตัดเลยเนี่ยไปหาหมอบอกเอ้านี่ฉันจำเป็นต้องผ่าตัดละ
ค่ะ
ไม่เอาอะ
อืม
ไม่ไหวไม่คือยังไงก็ไอ้นั่นไปก่อนแต่โอ้โหมันเจ็บอะมันเริ่มเจ็บขึ้นมามากแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืมๆ
ผมสังเกตในหลายคนนะ
ค่ะ
พอเจ็บขึ้นมาเยอะเรื่องอะไรขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น ทีเนี้ยบังคับบอกว่าไม่ต้องแล้วฉันไปผ่าเลยช่วยผ่าออกไปเลย
<laughs>
บางครั้งช่วยตัดขาเลยยังได้เลย
ค่ะ
คือมันถึงเวลาไหมคือแต่แน่นอนก่อนที่จะไปถึงตอนก่อนจะตัดหรือผ่าเนี่ยเขาก็เอ๊ะมันก็ยังดีอยู่นี่
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อร้ายสุดแล้วถึงจะเปลี่ยน
อืม
มนุษย์เรา 90% จะรอจนกว่าเขาบังคับให้เรา เป็นปัญหาขึ้นมาแล้วเราถึงจะไปเปลี่ยน
คือต้องหลังชนฝาสุดๆแล้ว
ชนฝาสุดๆแล้ว
คือถ้าไม่ตัดถ้าไม่ผ่าเนี่ยโอ้โฮเราอาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ
เราอาจจะเสียชีวิต เจ็บจนทนไม่ไหว
อืม
ก็เปลี่ยนฉันได้เหมือนกันเลยก็คือมาทางธุรกิจ เราจะอยู่อย่างเงี้ยของเรา
ค่ะ
ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อใดก็แล้วแต่มีการแข่งขันมีคู่แข่งมีอะไรเข้ามาปั๊บทันทีเลยพอมีคู่แข่งเข้ามาปุ๊บแล้วจนเราจะไปไม่รอดละ
ค่ะ
เฮ้ยถึงเวลาละเรามองซ้ายมองขวาไม่มีใครละอ่ะเรามาช่วยกันเปลี่ยน
อืม
บางคนก็ถึงเวลานั้นเนี่ยมันสายแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนก็ไม่ทันแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เพราะมันไปไกลก็คล้ายๆกับไฟไหม้เนี่ย
อืม
ไฟไหม้เนี่ยถ้ากองเล็กๆอยู่เนี่ย บางครั้งเนี่ยเอาไปมือไปตบเนี่ย
มันก็อาจจะดับไปได้ค่ะ
ดับเลยนะเอามือตบปั๊บเนี่ยดับเลย
ค่ะ
กองโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะต้องอาจจะต้องมีเครื่องฉีดมีอะไรไปช่วยมันแต่ถ้ามันใหญ่ขึ้นมามากๆแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ โอ้โห
ไอการที่จะเอาไปไฟไปฉีดเอาเครื่องฉีดเครื่องดับเพลิงเอาไม่อยู่แล้วไม่ทันแล้วทิ้งน้ำฉีดอะไรก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่ทันแล้วไม่อยู่ค่ะ ใช่
นั่นเกิดความเสียหายแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย 90% เนี่ยของคนเป็นอย่างนี้
อ
ทีนี้คืนไม่กล้าเปลี่ยนแปลงทีนี้ย้อนกลับไปดู
ม
ทำไมคน 90% ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ก็เลยคนทั่วไปก็เลยอยู่อย่างที่น้องนิกว่าอยู่ใน comfort zone ก็ต้องอาศัยการก็เหมือนที่เขาเรียกว่ากินเงินเดือน
ค่ะ
พอกินเงินเดือนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรมากสิ้นเดือนเราก็ได้รับเงินเดือน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมก็คืออยู่สบายแหละตอนนี้นะ
ค่ะ รู้สึกปลอดภัยมั่นคง
รู้สึกปลอดภัยมั่นคงนะครับมีสวัสดิการเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่เรามีตามนี้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เรารู้สึกว่าโอเคแล้ว ถ้าสมมุติเราอยู่อย่างนี้เนี่ยเรามีเงินเดือน 2-3 หมื่นบาทเรามีบ้านอยู่เรามี ลูกให้ดูแล1คน2คนเอ๊ะเราก็สบายนะ
ค่ะ
แล้วเราจะเกิดเขามีคนชวนไปทำธุรกิจ
อืมอืม
ถูกไหมไปทำธุรกิจเอ๊ะทำได้ไหมเนี่ย
ค่ะ เออ
ไม่กล้านะ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันสบายอยู่แล้วเนี่ยอยู่ๆจะข้ามไปเนี่ยคนกลุ่มนี้จะข้ามมาสู่การจะเป็นผู้ประกอบการ
ใช่
ถ้าไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยคนกลุ่มนี้จะไม่มาไม่กล้าเลย
เขาก็จะยึดแบบตรงนั้นมากกว่า
มันปลอดภัยกว่ากันเยอะ
อืม
ไม่งั้นเนี่ยคือคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเหรอ
คือไม่กล้าเสี่ยงอะไรใด
มันเสี่ยงถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะถ้าในกรณีที่เราไม่เข้าใจเรื่องอะไรเลยเนี่ย
ๆค่ะ
คู่แข่งเยอะไหมเวลาเขาข้ามมาคือมันยังเหมือนมันเหมือนอยู่สองฝั่ง
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือฝั่งที่สบายแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันท้าทายตรงที่ว่ามาเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันจะต้องทำทุกเรื่อง
อือฮึ ค่ะ อืม
จะต้องมีในเรื่องของวิธีการในการคิดการทำโปรโมชั่นการดูแลลูกน้องทุกอย่างทุกชนิด
เยอะ คือทุกอย่างใช่
ทุกอย่างฉะนั้นเขาเองเขาก็โอ้โหถ้ามาทำนี่เขาไหวไหม
อื
คนบางคนไม่พร้อมที่จะทำ
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปล
อ๋อค่ะย้อนกลับไปนิดนึงค่ะที่อาจารย์พูดมาว่าถ้าเราไม่ถึงขีดสุดถ้าเราไม่หลังชนฝาเนี่ยเราก็จะไม่เปลี่ยนทั้งที่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมักจะเกิดสิ่งใหม่มักจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นมาเสมอแต่ทำไมคนเรายังยึดติดมากๆเลยอะคะ
ง ครับ ครับ ถ้าเราบอกว่าการเปลี่ยนแปลงคือได้สิ่งดีเนี่ยพอดีเราไปเห็นมุมของคนที่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ
คนบางส่วนคนจำนวนไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะที่เดินไปแล้วเนี่ยไปประสบความล้มเหลว
อืม
แล้วไม่สามารถที่จะเดินไปได้
ค่ะ
มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าทุบหม้อข้าว
ค่ะ
แล้วเดินออกมาแล้วก็เปลี่ยนแปลง
อือฮึ
แล้วก็ไปประสบปัญหาแต่คนกลุ่มนี้ไม่ได้มีเป็นข่าวไม่ได้มีเป็นอะไร
ค่ะ
ก็จะอยู่ในวงเล็กๆจำนวนเยอะเหมือนกัน
อืม
คือการที่เราจะอยู่จะออกมาแล้วไม่มีความพร้อมเลยเนี่ยมันเหมือนอย่างนี้นะครับที่พูดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ให้กำลังใจคนที่จะ
ค่ะ
ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนะ
ค่ะ
ปลานี่เวลาไข่เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะนะรอดเยอะไหม
ก็ไม่มาก
<laughs> รอดน้อยกว่า
ค่ะ
ตายจริงไหมไข่มีหลายหมื่น
ค่ะใช่ ใช่
ก็ฉันใดเหมือนกัน คนที่จะข้ามมาสู่การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ข้ามไปแล้วก็ไปสู่เป้าหมายได้เนี่ยต้องนิ่งจริงๆ
อืมเพราะฉะนั้นมันประจวบเหมาะกับที่อาจารย์บอกว่าคือคนเราเนี่ยคิดลบแหละนะคะแล้วกับการที่เราจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ยความคิดลบมันจะมีมากกว่าคิดบวก
คิดลบ ใช่ ใช่
และความคิดลบเหล่านี้คือหนทางที่จะไปสู่ความล้มเหลว
ใช่
ซึ่งมันจะมีมากกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยกลัวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ถูกต้อง กลัว ถูกต้องถูกต้อง
แต่ทีนี้เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเสมอซึ่งมันจะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วมีโอกาสเข้ามา เปรียบเทียบกับการที่เราอยู่เฉยๆจะไม่มีโอกาสเลยนะคะ
อืม ใช่ถ้าคุณกล้าพอ หลังจากที่คุณคิดแล้วว่าถ้าฟังเทปเราฟังน้องนิกพูดฟังผมพูดแล้วเดินแล้ว วิเคราะห์ทั้งหมดว่าพร้อมหรือเปล่า
ค่ะ
นี่แหละ คุณพร้อมไหมวันนี้จากนี้ไปที่จะมาเปลี่ยนแปลงเหมือนที่น้องนิกบอกคุณถ้าคุณยอมเปลี่ยนแปลงคุณก็จะมีโอกาสทีนี้เนี่ยเมื่อคุณมีโอกาสเนี่ยถามว่าคุณพร้อมที่จะรับความเสี่ยงด้วยไหมที่
อือฮึ ผลที่มันจะตามมา
ผลที่ตามมาใช่ผลที่ตามมาไหมถ้าคุณยอมรับผลที่ตามมาด้วยคุณพร้อมที่เดินไปถ้าคุณวางแผนไว้ดีเตรียมพร้อมไว้ดีทุกอย่าง
ค่ะ
ที่น้องนิกส่งมาเนี่ยผมว่ามีอยู่ท้ายสุดเป็นท่อนท้าย
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าคนจนต้องทำยังไงนะ
คนจนต้องอยู่ข้างนอกบ้านมากกว่าอยู่ในบ้าน
เพราะอะไร
เพราะว่าคือออกไปนอกบ้านเนี่ยเรามีโอกาสในการที่จะมีงานทำหารายได้
มีคนรู้จัก
ใช่มีคนรู้จักใช่ค่ะ
มี connection ถ้าคุณอยู่ในบ้าน
แล้วก็อยู่กับครอบครัวเรา
ไม่ใช่ครอบครัวเราอยู่คนเดียวคิดคนเดียวถูกต้องไหมยิ่งจนมากเท่าไหร่เนี่ยคุณต้องอยู่บ้านให้น้อยอยู่ข้างนอกให้มากเพราะอยู่ข้างนอกมากเนี่ยจะมีโอกาสได้มาก
เออ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อือฮึ
จริงไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนรวยคุณก็ไม่ต้องออกไปแล้วเพราะว่าไม่จำเป็นอยู่ข้างนอกเพราะจะมีคนมาหาคุณอยู่แล้วจริงป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยก็คล้ายกัน การเปลี่ยนแปลงก็คือว่า แค่คุณเปลี่ยนแปลงการเดินออกไปการไปพบปะผู้คน
อืม ค่ะ
การที่เรา เสวนาคือคุณเนี่ยไม่ได้เสียอะไรหรอก
ค่ะ
คือไม่ได้เสียอะไรเลยนะ
อือฮึ
อย่างเดียวที่คุณจะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะเดินออกไปพูดคุยเปลี่ยนแปลงกับคนไหมถ้าคุณเคยทำงานประจำอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทำงานประจำทุกวันกินเงินเดือนเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าคนร้อยละร้อย อยากจะเป็นผู้ประกอบการ
ใช่
ทุกคนคิดเหมือนกันหมด
ค่ะ
แต่พอคิดเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็จะถามตัวเองว่าแล้วมันจะเป็นยังไง ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
แล้วเป็นได้ยังไง
ค่ะ
ทีนี้คำถามนี่แหละที่จะถามว่าคำถามที่มีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพเนี่ย จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้คำถามส่วนใหญ่แล้วก็
อืม
คือที่เมื่อวานก่อน ไปงานของคุณ ปัญญานิรันดร์กุลเป็นงานวันเกิด
ค่ะ อืม
หลวงพ่อโควิด
ค่ะ
อยู่วัดดันใน ที่โคราช เขาบอกว่าก่อนจบเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่ พวกโยมเนี่ยต้องไม่พูดเลย
ค่ะ
ก็คือทำไม่ได้
อืมค่ะ
คุณต้องพูดว่าทำได้
อืม
ทุกเรื่องเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำทำได้หมดแหละ ไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้
ค่ะ
ฝากไว้เรื่องนี้
อืม
เหมือนกันเนี่ยผมก็เอาคำพูดเนี่ยมันก็มาฝากต่อ
ค่ะ
ว่าถ้าคุณอยากจะทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าคุณบอกเริ่มต้นคุณคิดว่าเขาทำไม่ได้เนี่ย คุณ 100% คุณ
ทำไม่ได้เนาะ
ถูกต้องไหมแต่ถ้าเริ่มต้นคุณคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้
ค่ะ ค่ะ
หลายคนทำในสิ่งที่คิดว่าคนอื่นทำไม่ได้นี่ทำได้ยากเนี่ยมามากแล้วนะ
ค่ะ
เพราะจากการที่เขาเนี่ยเริ่มจากการคิดว่าเขาเนี่ยทำได้ก่อนถามต่อไปเรื่อยๆค่อยๆหาทีละ step ทีละ step ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงคุณแค่คิดก่อนว่าจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คุณเริ่มเปลี่ยนแล้วคุณไม่สามารถที่จะให้คนอื่นทำแทนคุณได้ นอกจากคุณไปเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณอ่านเขา100 ครั้ง1,000 ครั้งก็ไม่เท่าคุณทำแค่ครั้งเดียว